สวัสดีครับเพื่อนครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับ ตรงไปตรงมา ก็ ข่าวสารบ้านเมืองเรามี เยอะแยะฮะเพื่อน เยอะแยะมากแล้วก็ เลือกที่จะเสพเอานะ อย่างที่ดังๆก็มีเรื่องบอสพรนะฮะ บอสพอพอนะ อ่าดีไอคอนนะนะ ก็กำลังสนุกสนานนะฮะกำลังเพราะว่าเขาเอาคืนอ่ะเขาก็แจ้งความไอ้พวก อ่าเขาเรียกว่า อ่า เครือข่ายเขาอะนะสองพันกว่าคนน่ะ ที่ว่าแปลงร่างไปเป็นผู้เสียหายอ่ะสองพันกว่าคนนะ เอาง่ายว่าหัวหน้าสายอ่ะเออไอ้พวกเครือข่ายหัวหน้าสายอ่ะ โดย ระบุชื่อด้วยมีขออนุญาตเอ่ยนามมี เห็นว่ามีพี่กบไมโครด้วยกบไมโครด้วย แต่พี่กบก็เคยมาสัมภาษณ์นะบอกว่าเป็นหัวหน้าสายจริง แต่ว่าดูแล้วมันไม่เข้าท่าก็เลยถอนตัว ถอนตัวออกมานะก็ว่าไปก็ต้องต่อสู้กัน ตามกระบวนการยุติธรรมมาเพื่อนตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะคุณก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แล้วก็อีกคนหนึ่งมาแรงก็คนตื่นธรรม อาจารย์เบียร์ ก็ว่านไปฮะเหรียญมันมีสองด้านนะ อ่าผมว่า ใจผมนะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะ เรื่องของเขาอย่าเอามาหนักหัวเรานะเรื่องของใครของเรานะ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเพราะว่าก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะไปหมด นะฮะ ว่าเห็นไหมล่ะกูว่าแล้วเออมีการ รับบริจาคโน่นนี่นั่นเอาเงินเข้าเห็นบอกว่าเอาเข้ากองกลางคนตื่นธรรมเพื่อจะจัดกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์อ้าวอ๋อที่บอกว่า ยังไม่บวชให้ปลดหนี้หมดก่อนอ๋อนี่เองปลดหนี้ <laughs> ก็ว่าไปอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะฮะผมเล่าให้ฟังเฉยๆเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องผม แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเรื่องอ่า คุณสิทธา อ่าทนายความแบรนด์เนมอันนี้ก็ผมว่าไม่รอด เจอกับคุณสนธิลิ้มนี่ก็จบข่าวไทยรัฐนะสนธิเขา โอ้โหหลักฐานเขาโคตรชัดเจนเลยเจ๊อ้อยก็ไปหาคุณสนธิ ที่บ้านพระอาทิตย์ เอาหลักฐานไปให้หมดเลยแฉหมดเลยเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ย เอามาให้ไอ้ คุณ ตั้มเนี่ยทำแพลตฟอร์มขายหวยให้นะฮะเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยมันไม่ใช่ให้เพื่อเสน่หา แล้วคุณตั้มเนี่ยก็โอ้โหกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวเลยเขาแฉหมดนะผมไปดูแล้ววันนั้นเนี่ยที่ไปบ้านพระอาทิตย์แล้วก็แถลงข่าวโอ้โหหลักฐานชัดเจนเลยทั้งเรื่องรถเบนซ์ด้วย เรื่องรถเบนซ์เรื่องกินหรูอยู่สบายแบรนด์นงแบรนด์เนมขนทั้งโคตรเงาสักหลาดไปเที่ยวฝรั่งเศสนะให้เขา ให้เขา support ตัวเองเนี่ย แล้วก็โอ้เยอะครับคดีหางว่าวแล้วก็มีอัปเดตก็คุณแซนนะแซนที่ว่าเป็นเพื่อนของแตงโมอ่ะ ก็ออกมาแฉเหมือนกันออกมา มาย้ำอ่ะเออมากระชากไส้อีกโอ้จบข่าว ก็ว่านไปครับอันนี้แค่แค่เล่าให้ฟังนะอันนี้คือข่าวสารที่ ที่เราเห็นทั่วๆไป อีกข่าวหนึ่งที่ผมอยากจะเล่านะฮะ อยากเล่ามาก ห้าปีก่อนเพื่อนจำได้ไหมห้าปีก่อนเนี่ย มีพิธีเปิด โครงการ แสนล้านเลยนะ โครงการนี้ ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนะฮะไทยนะครับ เจ้าสัวเจริญสิริ วัฒนาภักดี เจ้าสัวนะ ได้มายืนแถลงข่าวตอนนั้นท่านยืนนะห้าปีก่อน ยืนแถลงข่าวนะครับ โครงการแสนล้านเนี่ย The One เขาเรียกว่า One Bangkok One Bangkok นะครับ อ่าเป็นอภิมหาโปรเจกต์ครับที่ถนนพระรามสี่นะฮะถนนพระรามสี่เป็นตึกสูงสุดทั้งหมด เก้าสิบ ชั้นนะครับ สี่ร้อย กว่าเมตรนะเพื่อนสูงที่สุดในประเทศไทยบนพื้นที่บนพื้นที่ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ครับ ก็เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ ที่ใหญ่ที่สุดพัฒนาเชิงพาณิชย์นะฮะ เป็นศูนย์กลางการจัดงานแสดง ระดับนานาชาติ และจัดงานเทศกาลต่างๆของไทยนะครับ มีพื้นที่มีสำนักงานมีโรงแรมมีนู่นมีนี่ห้างสรรพสินค้า เอาง่ายว่าเขาจะดึงดูดนักท่องเที่ยวฮะประมาณ เก้าสิบ ล้านคนต่อปีฮะนี่เขาคาดการณ์นะ มาวันนี้โครงการนี้ก็สำเร็จลุล่วงเสร็จเรียบร้อย คุณวัฒนาเอ้ยคุณเจริญสิริวัฒนาภักดี ก็ไปเปิด เปิดงาน One Bangkok วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ โดยนั่งรถเข็นมาเพื่อน ห้าปีที่แล้วยืนแถลงข่าวโอ้โห อย่างเข้มเลย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้นั่งรถเข็นไป <laughs> ไปเปิดโครงการที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ นี่แหละครับผมก็เลยเก็บมาแล้วว่า สังขารคนเรานะมันไม่เที่ยงนะครับเพื่อน วันนั้นห้าปีก่อนเนี่ยคุณแข็งแรงคุณฟิตเปี้ยวันนี้คุณนั่งรถเข็นละ มามีคนประคองมีบอดี้การ์ดซ้ายขวามามาเปิดตัดริบบิ้นเปิดโครงการ One Bangkok ผมก็เลย มีเรื่องมาเล่าต่อเพื่อน คนเราเนี่ยนะ คุณจะรวยหมื่นล้านพันล้านโกดล้านก็ช่าง ในที่สุด คุณก็ต้อง เจ็บ ต้องป่วยต้องตายเหมือนกันกับผมเหมือนกันกับทุกคนในโลกนี้ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดาเพื่อนไม่มีใครหนีพ้นนะ คุณจะรวยแบบคาบช้อนทองช้อนเงินขับรถหรูเฟอร์รารี่คันละร้อยล้าน อยู่บ้านคฤหาสน์ เป็นพันล้าน คุณก็ตายไปเหมือนผม แล้วก็ป่วยเหมือนผมทุกคนเหมือนกันหมดไม่มีใครหนีพ้นนะครับ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นก็คือความตาย แต่ที่จะอยู่ก็คือความดีครับเพื่อน คุณตายไปปุ๊บคนโอ้ยไม่น่าตายเลยโอ้เป็นคนดีช่วยชาวบ้านช่วยประชาชนนู่นนี่นั่นชาวบ้านก็สรรเสริญ แต่ถ้าคุณทำตัวไม่ดีเขาโอ้ยเฮ้ยเอ้ยน่าจะตายหาตั้งนานแล้วเออก็ว่าไปฮะ ก็ที่เก็บมาเล่าเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มา พูดให้ใครเสื่อมเสียเก็บมาเล่าว่า สังขารเป็นของไม่เที่ยงนะครับตอนนี้ท่านก็นั่งรถเข็นนะนะก็ก็แยกมานะ ก็โอเคครับขอให้หายดีก็แล้วกันคนมีตังค์นะเดี๋ยวก็หายละประมาณนั้น มีตังค์สักอย่างนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะเพื่อน ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ รักษาสุขภาพครับคนเรานะสุขภาพต้องมาก่อนแล้วก็ดูแลตัวเองและครอบครัวนะฮะ เรื่องคนอื่นก็อย่าเอามาหนักหัวเราเลย ปล่อยวางซะบ้างนะฮะเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเขาดูแลคนใกล้ตัวครอบครัวให้ดีทำมาหากินโดยสุจริตครับ คิดดีทำดีครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับสวัสดีครับ